ไปครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องปุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้านี่เลยอ่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะเป็น Honda Mobilio นะคะปีสองพันสิบสี่
ถูกต้อง
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทอ่า
เก้าพัน บาทถูกต้อง ใช
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
่
อาร์ เอส เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ
อาร์เอส ใช่ค่ะ กระจังหน้าก็แบบเท่ๆแล้วเนาะดูแบบสปอร์ตส่ปอร์ตอ่ะ
ใช อ่ากระจังหน้าตัดโครเมียม อันนี้จะรัง่ผึ้งของเขาก็จะมีสองชั้น
ใช
นี่เลย
ค่ะ
ข้างล่างด้วย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอก คือทุกอย่างครบอะค่ะ
ใช่ครบอ่ะใช่
เรียกได้ว่าเป็นตัวแต่งพิเศษจัดเต็มเลย
ใช่ค่ะ
เนาะ ตัวนี้เป็นสีขาว สีขาวมุกไหมคะพี่ฟ้า
ขาวมุกค่ะ
เนาะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีพิเศษจากโชว์รูมเลย
ใช่ สวยๆเลยเนี่ย
ใช่แล้ว อ่ะ ตัวนี้เนาะ ถ้าลูกค้าประวัติดี
ค่ะ
เครดิตดี ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ
ใช่ค่ะ
เงินเดือนก็สตาร์ทเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป
ถูกต้อง
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท
แปดพัน กว่าบาทใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวล้อ
โอ้โห
จะเป็นล้อแม็กโรงงานเลยเนาะปุ้ย
ดู ใช่ค่ะ อันนี้เป็นล้อแม็กโรงงาน
สวย
รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบรมดำด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีครบหมดอ่ะ ก็ตัวพิเศษเนาะ ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้างอ่า
ใช่ค่ะ
คิ้วกันสาดโครเมียมของเขาก็จะเป็นนี่ค่ะ มือจับจะเป็นโครเมียม
ใช่
อ่า รูปทรงของเขาก็จะโค้งเว้ารับแบบโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเนาะ
ใช
ให้ดูมีมิติมากขึ้น
่
อ่า มี มีสเกิร์ตรอบคัน
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาเรื่อยๆ ข้างหลังของเขา
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะ เป็นรถครอบครัว
ค่ะ
เครื่อง หนึ่งจุดห้า
ใช่
เบนซินนะคะ เครื่องไม่ได้ติดแก๊สเนาะ
อ่า
นี่โลโก้ของเขาสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าเป็นโมบิลิโอจะเป็น
ใช่
อ่า แค่โลโก้สีแดงคล้ายๆ
สีแดงใช่ค่ะ
ซีวิกเนาะ คล้ายๆ ซีวิก ถ้าเป็นตัวพิเศษของเขา
อ่าเนี่ยจะเป็นตัวอาร์
อ่าอยู่
เอส
อยู่ครบหมดเลย
อ่า
ชุดแต่งรอบคัน นี่ ถ้าใครที่หาอยู่นะคะ ไม่พลาดเลย
นี่ดูด้านหลัง
นี่ ข้างหลังก็จะเป็นเดิมๆ
ค่ะใช่
นี่เลยให้ดูรอยอาร์คดูทุกอย่างที่แบบว่าอยู่ของเขาอันนี้จะมี
อยู่ครบ มี
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไรอะเหมือนพรมเหรอเบาะ
คล้ายๆพรมแต่มันเป็น มันเป็น มันเป็นยาง มันเป็นหนังเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คือดูดีมากเลย ข้างในของเขาเบาะของเขาก็พับได้นะคะ
ค่ะ พับได้ ใช่
ตัวนี้ก็พับได้ นี่เลย
อ่า ขนของขนสัมภาระได้สบายๆเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะพับราบได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่ค่ะ
พับได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันยกขึ้นได้หรือเปล่า เนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะยก
น่าจะยกได้
มันจะยกขึ้นได้นะคะ
ยกได้สเต็ปหนึ่ง อ่า
ใช่ค่ะ นี่เลย นี่ อันนี้ก็
วางของได้เต็มที่อะค่ะ
วางของได้เต็มที่เลย
ใช่
รู้สึกว่าจะใส่อันเนี้ยรอบคันเลยนะคะ
ค่ะ
พรมตัวนี้ใส่รอบคันทำความสะอาดได้ง่าย ก็คือรื้อออกใช่
ยกออกเลยใช่เก็บความความสะอาดได้เลย
ทำความสะอาดเลย เนาะ ข้างหลังก็จะมี
ค่ะ
นี่ที่ใส่แม่ลงแม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ
ครบ ใช่
ภายในของเขาก็จะเป็นเอ่อเบาะ
เบาะจะเป็นเบาะผ้า
เบาะผ้าตัดลายด้วยสีน้ำเงินเนาะ
ค่ะ สีน้ำเงิน ใช่ค่ะ
ก็จะออกแบบว่าคล้ายๆสปอร์ตเหมือนกันนะคะ
ใช่สปอร์ต สปอร์ตหน่อย
จากเบาะเขาก็จะออกแนวสปอร์ตคอนโซลด้านห่น้าแอร์ของเขาก็จะมีนี่เลย
ใช
มีทั้งหมดสี่ช่องเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ตรงกลางสองมีจอ ดี วี ด
จอ ดี วี ดี
อ่าฮะ
อืม
แอร์ของเขาก็จะยังแบบปรับมืออยู่ ก็มี cruise control ปรับปรับเสียงลดเสียง
ใช่ค่ะ
ปรับโหมดอยู่ในพวงมาลัยเลย
ใช่ ใช่พวงมาลัยได้เลย
ใช่ค่ะ Airbag เอ บี เอส คือทุกอย่างอยู่ครบ
ใช่ ปรับได้ แอร์จะมีสี่สามช่องเลยนะคะแล้วก็ปรับความเย็นได้นี่
เนาะ
ถึงระดับสามเลย
นั่งข้างหลังเป็นยังไงบ้างคะ
นั่งก็กว้างมากค่ะ น้องปุ้ย
อ่ะ ขยับพอดีแล้ว
เนี่ยค่ะนั่งแบบสบายๆเลย
ขยับพอดีขาแล้ว
ใช่ เนี่ยค่ะ
นี่เลยเป็นโดยปกติเดิมๆเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ห้องเครื่องใหม่มาก
<coughs> ใหม่มากเลย
ใช่ค่ะ โคตรใหม่เลยค่ะพี่
พี่ปะ
<laughs> โคตรใหม่เลยค่ะพี่ฟ้า
<coughs>
นี่เลยเนาะ
เจ้าของเขาดูแลดีมากอ่ะ บอกเลย
ใช่ ดูแลดีจริงๆ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ
ใช่ค่ะ
รถปี สองพันสิบสี่ ถ้าใครที่หาอยู่เนาะ สนใจ Honda Mobilio เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเราสองคนกันเข้ามาได้ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ
ค่ะ
วันนี้ปุ้ยกับพี่ฟ้าเนาะ
ค่ะ
ฝากคันนี้ไว้ด้วย
ค่ะ
Honda Mobilio นะคะวันนี้เราสองคน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิดไลฟ์ครับสามสองหนึ่ง